She don't trust me, I suck in it.
ป๊าป๊ามัดให้ ป๊าป๊าเคนดู
She do Leo.
ฮะ
No, she don't trust I suck in that.
อืม
Det räcker. Håller håret på plats.
กินไหมป๊าป๊า ชิมดิ
Too spicy for me, no?
เนาะชิมดิป๊า ป๊า
Vad smakar det?
อืม
Mm? ขนมจีน ยายณี
<laughs>
<laughs> So hot today in Sweden. I'm sweating.
อืม
I'm waiting for air condition. Oh, I need the fan.
อืม น้องนาอร่อยไหมคะ อืม ทำขนมจีนน้ำยาปูให้น้องหนูนาค่ะ หนูชอบสตอ
<sighs>
ขนมจีน
Oh.
ขนมจีนแม่นี่แหละค่ะแม่นีนี่แหละค่ะ ยาปู ป้าป้าทำอะไร
Aircon. Oh, I put the plug.
ไม่กินสตอเหรอคะเนี่ย
Jag put stråle.
พูดสตอแล้ว ป้าป้าสตอให้แล้วเหรอ อืม ป้าป้าไม่รู้จักสตอนะเนี่ยสตอมันอันไหนคะ อืมอันนั้นมันไม่ใช่สตอมันคืออะไรคะเนี่ยเม็ดอะไรลูก เม็ดกระถิน อืม
ไม่ไม่ได้
เอาอะไรได้ป้าป้าเย็บป่ะ
Ska du ha mera?
เออ
Mera? Va?
เรียกป้าป้า มาม่ากินกาแฟแล้วไม่ <laughs> อร่อยมากค่ะกาแฟยายนี หอมเอสเปรสโซ่อร่อย
Mm, jag
อืม
Stora strå, gillar du det?
จะเอาสตอ ป้าพูดมอดิบ
Ja, jag tänker enough, eller hur Bella? Vi vill inte ha mer dipp va? Så. Enough.
ฮอตเลย
<laughs> Svettig.
ร้อนมากเมื่อคืนวันเกิดวิลเลียม
Yeah, summertime today. I wanna... I don't know, maybe too hot to go out.
อืม
I can't open because it get too hot inside.
Jag slutar.
Ja, jättevarmt. Jag satt på den där nu.
โอ้ยสังเด้ใส่ถุงเท่าเนี่ย
Kolla här då.
<laughs> จุบสิจุบป๊าป๊าดิ โอ้ย
Snusbärs.
<laughs> ป๊าป๊าจุบมาม่าดิ
No, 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 no.
<laughs> ทำไมเธอรังเกียจฉันเหรอ เธอรังเกียจฉันเหรอ
Säg ja. Säg ja.
Come.
Today Sweden day off เหรอป๊าป๊า
Yeah, it's uh, Ascension's Day.
เออ วันนี้สวีเดนหยุดนะคะนี่สิเดี๋ยวมีคนถามว่าทำไมผัวดื่มเบียร์ <laughs> น้องหนูนาพูดสิวันนี้วันนี้วันหยุดค่ะน้องหนูนาก็ไม่ไปโรงเรียนค่ะใช่ไหมคะลูก
อืม
อืมป๊าป๊าดื่มได้ ป๊าป๊าหล่อไหม ป๊าป๊าหล่อไหมคะ อ๋อมาม่าสวยไหม <laughs> อ่า give me five give me ten
แต่ว่าเขาไม่รอเขาสวย
ใครสวย
พ่อ
พ่ออืม แล้วฉันล่ะฉันล่ะ
สวย
ฉันสวยเหรอ
ขี้เหร่
ฉันขี้เหร่ <laughs> ทำไมเธอทำร้ายจิตใจฉันจังเลยยายหนูนา เฮ้ย หันหน้ามาเดี๋ยวนี้ฉันจะปืนยิงเธอยิงตายเลยปัง ทำสิ่งที่แม่บอกตั้งปังอ๋ออย่า <laughs> ตื่นมาได้กินข้าวต่อ อืม
มันเผ็ด
อืมวันหยุดค่ะ มันมันอากาศร้อนเปิดประตูออกไปไม่ได้ค่ะ ต้องเปิดแอร์ ไม่มีแอร์ดอกสวีเดนเนี่ย <laughs> อืม ขนมจีน ขนมกินยายนีห่อละห้าสิบค่ะห่อละห้าสิบบาทปลาร้าขวดละหกสิบสูตรไหนอร่อยคะ
คุณแม่
อืมของแม่ สูตรไหนอร่อย
มันก็มีปลาร้าคุณแม่
อืม
เดี๋ยวโกโก้คุณแม่
วันนี้ อืม อืม เป็นคนมักกินขนมจีน อันนี้ อันนี้ไม่มีไม่ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ แล้วก็ไม่หมักทำจากข้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขนมจีนต้มเจ็ดแปดนาที ปลาร้าสูตรไหนอร่อยอร่อยหมดทั้งสามสูตรเจ้าค่ะ เผื่อมีคนถามเนาะค่ะเนาะยายนี่ก็เว้าไปในคลิปนะเผื่อมีคนถามอร่อยหมดทั้งสามสูตรค่ะเหยาะๆก็พอไม่คาวไม่เลี่ยนปลาร้าอร่อยจ้าลองดูนะจ๊ะ หากสนใจก็สั่งซื้อได้บนลิงก์บนหัวโพสต์นั่นแหละค่ะ ทุกลิงก์สั่งสินค้าได้ค่ะ หรือสั่งกับตัวแทนก็ได้นะคะ อืม แซ่บแพง เอาอีกไหมคะลูก แม่เอาให้
อร่อย
อืมอีกอ่ะ โอเค กินสตอ
อืม
อืม อ่ะเอาน้ำยาหน่อยนะคะ
ไม่ไม่นุ่ม
อืมเอาอีกนิดเดียว เอาหัวหอมเอามาเอาใบมะกรูดไหม เอาใบมะกรูดไหม เอาทิชชู่อยู่นี่ค่ะ น้องหนูนาไลฟ์สด ทานข้าวได้นะเนี่ย
มาม่าทำเอาออกให้หนูได้ไหม
อะไรนะคะลูก
เอาออกกันนี้สตอ
นี่ไงจ้าลูกจ๋านี่ไงแกะดูสิเอาโชว์สตอสิคะหนูชอบกินแบบไหนโอ๊ยมันเหี้ย
หนูเอาออกทีนี้
อืม
เดี๋ยวไม่กินอันนี้
กินได้ทำไม
แต่ว่าหนูไม่กิน
อืม อันนี้ล่ะคะลูก นี่
เดี๋ยวหนูก็
ปวดขี้
ไม่หนูก็เอาออก
<laughs> อืมแกะสตอให้ดูซิเป็นไงบ้างหน้าสตอน่าอร่อยมากค่ะ เด็กน้อยสวีเดนน้อยกินสตอเก่งเก่งค่ะ อ่ะกินเลยค่ะอะไรป้าป้านานะรออ้ำสวยๆนะคะ อืมแม่เอาออกให้อ้ำสวยๆนะคะ
หนูเลย
หนูเลอโอ้ยไม่เป็นไรหรอกหนูเลอขอโทษค่ะยกมือขอโทษก่อน โทษค่ะหนูเลอค่ะ <laughs> มีมารยาทจังเลยลูกจ๋า <laughs>
หนูร้อนมากๆ
หนูร้อนมากๆอืมบอกว่าปานานามันร้อนมากๆมือนี้มันร้อนหลายค่ะ
Pappa, hur mycket grader är det?
Tjugofyra.
วันนี้ถ่ายครอบครัวให้ดูนะคะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนแม่เมาค้างค่ะ วันเกิดลูกชายแอนเดียสสิบแปดปี ยังไม่ได้เก็บข้าวเก็บของเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะยังไม่ได้เก็บข้าวเก็บของโอ้ย สั่งอาหงอาหารมาเนี่ยค่ะเมื่อคืนวันเกิดลูกชายแอนเดียส
วิลเลียม
อืมวันนี้วิลเลียมวันนี้ยายนีก็เลยไม่มีเรี่ยวแรงจะไลฟ์สดกินขนมจีน ให้น้องหนูก็เลยส่งคลิปน้องหนูนามาฝากค่ะ อืม โอ้โอ้ย <laughs> เอาส้อมตักเลยลูก อืม
No หนูจะกินเหมือนเหมือนแม่
อืม จะกินเหมือนแม่
แม่
อืม
นี่ไง
นั่นแหละ จะกินเหมือนแม่ค่ะ เอาช้อนตักขึ้นเลยขึ้นมาอย่างนั้นแหละเออใส่ช้อนเออ เอาเบาๆโอ้มีแม่เป็นไอดอลกินขนมจีน
อืมเจ๊เจ๊เจ๊
อืม ตีมันสิขนมจีนทำไมมันดื้อจังเลย
อืม
เออมันดื้อเนาะ
อืม
เธอว่าไหมเออฉันว่ามันดื้อเธอกินสะระแหน่หน่อยสิเนี่ยเธอ เธอกินสะระแหน่เธอกินได้เอาชิมดู เอามีแม่เป็นไอดอลกินสะระแหน่หน่อยสิคะ
I don't want. You're not my idol.
ฮะ
Fan, det är som skjuter på mig.
I not your idol. Who your idol? เอากินสะระแหน่หน่อยนี่ please เร็วอันเดียวก็พอค่ะคนสวย
มาม่าก็ต้อง ถ้าหนูจะกินมาม่าก็ต้องบอกว่าให้ให้เขา follow หนูใส่ TikTok
โอเคอะโอเคนะคะป้าป้านานาค่ะน้องหนูนาจะทาน อ่าใบสะระแหน่และป้าป้านานา อ่าฝาก follow น้องหนูนาทาง TikTok ด้วยนะคะ ป้าป้านานา ป้าป้านาอยากดูน้องหนูนากินสะระแหน่ป้าป้านานา ไปกด follow น้องหนูนาทาง TikTok ด้วยนะคะ อ่ะแม่บอกป้าป้านานาแล้วโอเคป้าป้านานาบอกจะ follow น้องหนูนาทาง TikTok นะคะ อ่ะกินสะระแหน่ค่ะทีนี้เร็ว อืม กินสะระแหน่
แล้วก็หนูจะกินอันนี้
อืม บอกว่าป้าป้านานาหนูจะกินสะระแหน่ ให้ดูนะคะป้าป้านานา follow หนูทาง TikTok ด้วยนะคะ โอ้ย แซ่บแพงเลย He said please if I will eat uh, Mintra if I can eat Mintra and then can you follow me on Tik on my TikTok?
On my tik on my TikTok, and I will write what my user is, then you can go follow me.
อืม อืม
I will write what my user is on TikTok.
อืม อืม โอเค
One two three.
อืม อืม ซดด้วยซดอันนั้นด้วยอืม พอแล้ว อืม เอาสตออีกเม็ดหนึ่งด้วยดิ
อืม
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 Så fan har restock här.
โอเค
มันสตอกให้หน่อยอืม
อืม โอ้ยแซ่บ โอ้ย <laughs> โอ้ยแซ่บแท้เนาะลูกเนาะ แม่ก็นั่งพากย์เสียงอยู่นี่แหละค่ะ โอ้ยอร่อยจังเลยลูกสาว อยู่เมืองนอกได้กินขนมจีนนี่มันสุดยอดใช่ไหมคะ
อร่อยแต่ว่ามันก็เผ็ด
อืม อ่ะทีนี้หนูพูดเองเลยค่ะ เร็ว บอกให้ follow ทาง TikTok นะหนูพูดเลยอังกฤษก็ได้ค่ะไทยก็ได้ค่ะเดี๋ยวแม่บอกป้าป้านานาให้ค่ะ
อืมรู้สึกเอาน้ำ
อ่ะแม่เอาน้ำให้ แม่เอาน้ำให้นะคะ อืมกินอีกขี้มูกแตก โอ้ยอาทิชชู่เอาลูกอ่ะ นี่อาทิชชู่เอาคนสวย คนสวยของแม่ยายนี ผู้ใดเป็นคนสวยของแม่ยายนี
เธอ
ชัดเหรอ อ่ะ โอ้ย เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้นะคะ
อืม
อืม มาม่าเอาน้ำให้ค่ะ อุ้ยแม่ลูกรวมหัวกันได้เลยนะรวมหัวกันขายของให้ป้าป้านานาด้วยนะอันนี้คอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนมาม่าใช่ไหมอืม แม่กับลูกรวมหัวเอาของดีมาขายให้ป้าป้านานานะคะมีแต่ของดีๆนะคะเนี่ยใสกิ้งเลยคอลลาเจนยายนี อ่า ผิวยายนีดีเพราะคอลลาเจนนี่แหละค่ะยืนหนึ่งเลย คอลลาเจนคอลลาเจน ปลาทะเลอร่อยหอมค่ะ วันนี้แม่ลูกมาโฆษณาเต็มตัวเลยนะคะเนี่ย <laughs> ใช่ไหมคะลูก อืม วันนี้เราขายของเราขายของเต็มตัวเลยใช่ไหมคะ
อืม
อืม
Not all the time.
เออ No other time อ่ะ อ่ะอร่อยไหม อ่ะชมไม่ดีกินอย่างนั้นสิ อืม โอ้ยกินคอลลาเจนยายนีแล้วเป็นปากอย่างนั้นเหรอ <laughs> เหรอ
อืม
กินคอลลาเจนยายรีวิวคอลลาเจนยายนีปากเบี้ยวอย่างนั้นเหรอ <laughs> เอาอีกไหมคะขนมจีนเนี่ยค่ะ เอาขนมจีนอีกไหมลูก ผู้ผัว <laughs> วันนี้วันหยุดนะจ๊ะ ปะปะนานะจ๋า ทิชชู
โอเค
ฝากกดฝากติดตามหนูด้วยนะคะก็พูด
โอเคตอนนี้
อืม
ดูดิ
อืม อืมโอ้ยพอละคุณนายกินสดแซ่บเอาอันใหม่บ่ <laughs> โอ้ยตบหลังปังเออฉันตบหลังให้เธอแล้วเธอดีโอเคเธอดีขึ้นมาหรือยังเออพอแล้วเหมือนหมาเลยอย่างนั้นน่ะเออเออโอ้ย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 
Mamma, man kan nej
อยู่ข้างในขี้มูก <laughs> อันนี้ยายนีกินกาแฟยังไม่หิวข้าวเลยค่ะกาแฟยายณีอร่อยมากป๊าป๊าลุกขึ้นสิว่า get up little bit สิ dancing สิป๊าป๊าไปก่อนนะคะอุ้ยเสียงอ่อนเสียงหวานแต่เนาะเนาะกาแฟอร่อยมากค่ะ